เอ่ออ้าวได้แล้ว
วันนี้มาเที่ยวที่ไหนกันคะลูก
ไม่
เที่ยวที่รีสอร์ทของลุงเชษใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
ชื่อว่าบ้านไทยแสงเทียน
บ้านไทยแสงเทียนนะคร
ไทยแสง
เป็นัไงบ้างทะเลของที่รีสอร์ทลุงเชษเป็นไงบ้างลูก
บ สนุกดี
สนุกมาก
แล้วหนูดูชูนะชูให้ลูกค้าดูก่อนว่าน้ำใสขนาดไหนดูลูกเห็นไหมเห็นไหมเอาพา
ครับ
อ่าเดี๋ยวลุงจะไปถ่าย
ไปดูพาลูกค้าไปดูอ่า
น้ำทะเลให้ดูซิว่าน้ำใสแค่ไหนเนาะ
อ่าพาลูกค้าไปดูเลยลูกอ่ะมาวินพาลูกค้าไปดูเลย
ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยวันเนี้ย
อยากเล่นน้ำอีก
เด็กๆ
อ่าเดี๋ยวเล่นไปเลยเล่นอีกรอบแล้วเพราะเด็กๆติดใจมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เด็ก เด็กๆ วี ไอ พี ของเราก็
ค่ะ
วันนี้ตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้านะครับ แล้วก็
หกโมงมาเล่น
ลงน้ำตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะเมย่า
อันนี้ หันมาหาให้ลูกให้ลูกค้าลุงเชษจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าสนุกไหมคะ
มี
สนุกครับ
สนุกค่ะมีหอยด้วย
ตอนนี้เขาจะมาแช่น้ำนะคะไม่ได้เล่น
อ๋อ เหรอครับอ๋อโหแล้วพี่มาวินล่ะครับ
ไม่ใช่ น้ำใสมากเลยนะน้ำดีมาก
มาวีนหันมาลูก
ดีไหมครับ
ดีครับ
อ่า
น้ำใสมากเลยลูก น้ำใสมาก
อ้าว
แล้วมีอะไรจะชวนเอ่อเพื่อนๆมาเที่ยวมั่งครับ
มีก้อนหินและ
บอก รีสอร์ท
รีสอร์ทจะมีห้องนะครับ
อ่า
มีห้อง
ห้องพักนอนสบายไหมคะ
ห้องสบายมากสบาย
ห้องพักเราสบาย
แล้วก็สะอาดปลอดภัยใช่ไหมคะ
มาก ใช่ครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยเปียก
อ่า
<laughs> กางเกงเนี่ย
อ่า
แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับรีสอร์ท
ครับ แล้วพวกหนูอยากเล่นน้ำอีกไหมครับ
อยาก
อ๋อไอ้ย่าลูกค้า
อ๋อ <laughs>
อยากเล่นน้ำไหมคะ
อยาก อยากค่ะ
เออแล้ว
อ่ะไม่ย่าเชิญลูกค้ามาเที่ยวรีสอร์ทลุงเชษเร็ว
อย่าลืมมาเที่ยวรีสอร์ทของลุงเช่นะคะ
ชื่อว่าบ้านไทยแสงเทียน
ที่อะไรคะ
ชื่อว่า บ้านไทยแสนเทียน
อยู่ที่เกาะเสม็ดใช่ไหมคะลูก
อ๋อโห
ใช่ค่ะ
แม่ต้องบอกด้วยว่าห้องพักไม่แพงค่ะ
ห้องพักไม่แพงค่ะ
แล้วก็ราคา
แล้วก็ราคา
ราคาไม่แพงด้วย
ด้วยครับ
ราคาไม่
นะคะ
ราคาถูกเลยครับ
แพงด้วย
อ๋อโหย
ค่ะ
ขอบคุณครับอ้าวพี่มาวินไปไหนครับ
รอแป๊บนึงเปียก
แล้วเปียก <laughs> แล้วโอ้โหยอ่าแล้วแล้วหนูมาจากไหนครับพี่มาวิน หนูมาจากที่ไหน มาจากกรุงเทพหรือมาจากระยองครับ
มาจาก ทุกคน
ฮะ
มาจากทุกคน
มาจากทุก <laughs> เอ่ออันนี้ก็เป็นลูกของเอ่ออันนี้เป็นลูกสาวของเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชายของเพื่อน นี่นะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นลูกชาย อันนี้ก็เป็นฝาแฝดกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ก็อยู่ที่ระยองนี่เอง แล้วก็มาเอ่อเที่ยวที่เกาะเสม็ด ไม่เคยมาเลย เด็กๆ แต่ว่ามาแล้วก็ชอบเอ่อเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำวันนี้ก็น้ำใสอีกวันหนึ่งนะครับ ที่หน้าบ้านไทยแสงเทียนที่เกาะเสม็ดน้ำใสไหมครับพี่มาวิน น้ำใสไหมครับ เนี่ยพี่ออดิว
ใบไม้
ฮะ <laughs> อ้าวอย่างงั้นเดี๋ยว bye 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 เอ่อเพื่อนๆหน่อยครับ
บ๊ายบาย
ไม่ย่าบ๊ายบาย
บาย
อ่า บ๊ายบายครับ
บาย
<laughs> แล้วเดี๋ยวจะมาอีกไหมครับ
มา
อ่าอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
ขอค่ะ
ก็ <laughs> เอ่อเด็กๆตื่นแต่เช้ามาเล่นน้ำนะครับ วันนี้ช่วงนี้น้ำใสนะครับเพื่อนๆใครสนใจที่จะมาพักที่บ้านไทยแสงเทียน ก็เอ่อเชิญนะครับ มามีเด็กๆตัวเล็ก ๆ ก็มาเล่นน้ำได้นะครับ ที่นี่สะอาด
พ่อไปดูห้องค่ะ
อ่าค่ะ ขอบคุณนะคะ